คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคก็สวัสดี เอฟ ซี สายเขียวทุกๆท่านอีกแล้วนะวันนี้พี่บังพาสมาชิกมาแล้วเพื่อนครับพบกับคุณ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมไมอามี่ครับผม
แล้วก็เด็กใหม่อีกแล้วครับกับคุณนะ
คิงโพดำเองครับผมพี่คิงเองนะ
อ่าลูกเด็กบังอีกแล้วเพื่อนครับกับพี่คิงนะโอเควันนี้ดูกลุ่ม
อ่า
Lucky Time ของเรากันก่อนครับหลังจากเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์มาพี่ก็ติดแจ้งเกมมานะ พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกม พี พี สองเกมดังนี้เพื่อนครับเออแต่สำหรับเกมที่เราจะมาเล่นวันนี้นะมันดันไม่ได้อยู่ในช่วง Lucky Time
เห็นว่าได้สูตรมาใหม่นะครับพี่บัง
คือเออ เอฟ ซี พายกระซิบบอกว่า
อีกแล้วเหรอ
ให้มาเล่นเกม Ganesha ซื้อสิบหมุนยังไงก็แตก
เฮ้ยทำเป็นเล่นไอเกมนี้นี่เฮียริสเขาบอกว่าทุเรศแห่งปีไม่ใช่เหรอ
ใช่คือกูก็ไม่เคยจะมาเหยียบนี่จะเป็นครั้งแรกที่จะมาเหยียบเกม Ganesha Fortune นะเออ
โอเค
สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอ่ะก่อนไปรับชมก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับและเช่นเคยนะไม่แนะนำให้เลียนแบบและทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม
โอเคครับมากับ
ไม้แรกบางขอก่อนเลยกูไม่ต้องพูดมากครับไม่พูดมากครับ
ไม่ดูลายเลยเหรอบัง
ไม่มีนะ เอฟ ซี บอกมาว่าซื้อสิบไม้ยังไงก็บวกมาครับ
คือเกมนี้เราจะไม่ดูลายกันเลยใช่ไหม
กูบอก ไม่จำเป็นฮะเขาบอกว่าซื้ออย่างเดียว เราพาทุนมา สามพัน นะก็คือ
คนละพัน
ไม้ละสามร้อย
คนละพัน
ใช่
อีกแล้ว
อีกแล้วครับ step เดิมเรามาดูกันครับ เกมนี้ฮะ
เป็นยังไงพี่บังเกมนี้
feature มันอ่ะ จะได้คูณเพิ่มเมื่อเราได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ามาคูณหกจังหวะนี้ โอ้โหเหี้ยเบาอ่ะ
มันต้องเป็นกรอบทองถึงจะได้ถึงจะได้ตัวคูณนะสำหรับเกมนี้นะครับเพื่อนๆครับ
กูตื่นตื่นเต้นยังไงเนี่ย ถูกต้องตามจำนวนช่องด้วยนะ
โอ้ยเรียบร้อย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
scatter มาเพื่อนๆ
เข้าฟรี
มาสามตัวมาสามตัว
ไม่มาโอ้โห
โอ้ย
แล้วตื่นเต้นอะไร
ไม่ผมนึกว่ามันจะลุ้นไงมันไม่มันไม่มีแบบตึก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 เหรอวะ
โอ้ ไม่มี ไม่ไม่มี
เกมเกมนี้ปกติพี่คิงไม่เล่นเลยนะ
เกมนี้ไม่มีเหรอ
อะไรนะ
เกมนี้ปกติพี่คิงไม่มาเลยนะ
เอาปกติพี่กิงไปเล่นเกมไหนครับ
เล่นสาวทำลูกรัก โอ้โห
เดี๋ยวนี้ผมห่างกันสักพักแล้วสาวถ้ำไม่ไหวว่ะ
คนเดียวเหอะ ไปเล่นคนเดียวไหม
แข็งจัดจัด
ปัดโถ
เกมนี้ต้องเกมนี้ต้องรอพี่บังอย่างเดียวเลยนะถ้าพี่บังไม่มาก็ไม่จ่ายเลยเกมนี้
โอ้แต่ โอ้แต่ แต่แต่ไม้แรกโดนไปก่อนนะพี่บังครับ
อ่า ครับ
นับหนึ่งนะเพื่อนครับนับหนึ่งนะ
ไปแล้วครับ
เขาบอกว่าสิบหมุนยังไงก็กำไรนะ
อ่ะ
ไม้ไม้สองใคร
เอามาหมุนหมุนหมุนที่สองผมขอแล้วกันพี่บัง
เอาโอเคของไมอามี่ครับไม้ที่สองครับ กดแม่งเลยช้า คือกูหา big bonus มันไม่เจอไง
ยังไง
ข้อดีมันยังไงเกมนี้
ไม่รู้ไม่ทราบจริงๆ
นี่คือมาเล่นแค่ เอฟ ซี กระซิบมาก็มาเล่นเลยว่างั้น
เขาบอกว่าสิบไม้ยังไงก็แตก
โอ้โหแล้วก็เชื่อเขาเนาะ
เอาลองเราต้องลองครับ
<laughs>
เราต้องลอง
เปิดมาสวยอยู่นะ
เราต้องลองให้ เอฟ ซีฮะ
โอ้โห
โอ้แต่ว่าถ้าตัวตัวคูณกรอบทองไม่มาหมดสิทธิ์แตกครับ
เนี่ยกรอบทองมา
โอเคมาหนึ่งครับ โอเคแถมไหมโอเคได้อยู่เพื่อน
โอ้ย
ได้มาอีกหนึ่งครับแต่โอ้โหแม่งอยู่ไกลจัดว่ะ
ก็ยัง เทช่องหนึ่งไม่มา
โอเคครับ
สงสัยจะต้องถึงมือผมแล้วแหละ
ใจเย็นก่อน
เจไปดิเอ้
เอ้ย
อุ้ย
ยเอ
มาขอทอ้งอีกตัวเพื่อน
ย เอ้
สวย
เฮ้ย
สวยครับ
โอ้ย
ย เอ้ยเอ้ยทะลึ่งเอ้ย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 เอ้
เอ้ย
ย เอ้ย
หายมีกำไรแล้วเพื่อน
เอ้ย เอ
โอเค
้ ยไม้นี้บวกนะ บวกหนึ่งลบหนึ่งนะตอนนี้นะ
ฮึบมา
โอ้โ
สั่น
โอ้ย
ห
จริงๆถ้าได้ทองสองนี่จะได้คูณเยอะขึ้นอีกนะพี่บัง
ยังไงนะ
คือถ้ามาทองได้เราได้รวบทองสองช่องอ่ะ
อ๋อ
นี่มันเมื่อกี้เราแตกแบบได้มาแค่ตัวเดียวไง
อืมเอ้ยเมื่อกี้เราแตกสองว่ะวะสองอ่ะเหรอโอ
ตัวเดียว ครับผม
สามร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่ะ
้ เอาตาพี่คิงครับตาพี่คิง
ของดีมันอยู่ที่ไม้ของผมพี่
ไอ้
พี่คิงมีเทคนิคไหมเกมนี้
ไม่มีเลย
อะไรวะ
เวน กูรอฟังอยู่
เขาไม่ได้เล่นนะจะเทคนิคอะไรมา
อะไรเนี่ยลูกเด็กพี่บัง
เออ
โอ
ตอนนี้เราบวกหนึ่งลบหนึ่งนะมาดูไม้นี้กัน
้
ไม้พี่คิงมัน
เอ้าอุ้ย
มาลุ้นไม้พี่คิงกัน
ยังไง เจสวย
โอ้ยมา
โอ้นี่แบบนี้ใช่ป่ะ
กรอบทองสองอัน ใช่แล้ว
ใช่ฮะ
แล้วไงต่อ
โอ้โห
ไอ้ซาด
มาเพื่อ
ไอ้ซาดแบบนี้เหรอ โธ
โอ้โห
่ โอ้ย
ฮะ
เฮ้ยขอบังได้ไหม
พี่บังช่องสามต้องตกแล้วอืมหืม
โอ้ยนี่ควรจะเป็นเกมลูกรักกูปะเนี่ย
ใช่ใช่
แม่งเกมบัง เกมบัง
เพลงเพลงก็ได้อยู่นะ
ดู โอ้โหดอกไม้เพื่อน
อุ้ย
โอ้โห
คูณมันน้อยไงคูณมันน้อย
เจมาดิ
อ่ะ แต่ผมได้เยอะกว่าพี่บังแล้วนะ
เออ ทุนน้อยจริงว่ะ
ตอนนี้ผมวินอยู่นะผมบวกอยู่นะคนเดียวนะ
ดูดูแล้วน่าจะขาดทุนนะไม้นี้เนี่ย
เฮ้ยของดีมันอยู่ที่ไม้สุดท้ายเชื่อผม
น่าจะว่าวตามเคยอะ ว่าวตามเคยป่ะมาดิ
เอ้ย มา
อื้อหือสั่น
โอ
เรียบร้อยครับ
้
สามไม้ตายไปสอง
โอ้ยเลขของผมสวยเลยนะ
มาตามพี่บางต่ออะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ
ไม้ที่ไม้ที่สี่ใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทะลึ่งแล้วแล้วมันจะครบสิบไม้ไหมพี่บังไปขยับเป็ด
เอ้ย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 
ของดีไม่ต้องรอถึงสิบไม้หรอก
โอเค
เอ้ย บางทีเบ็ดเบ็ดนู้นมันไม่จ่ายไงเราก็ต้องรันขึ้นเรื่อย
อุ้ย มาแล้วพี่บังครับได้สองตัวแน่ๆฮะ
เป็นไงต่อ
ปังเข้าไป
แล้วเป็นไงต่อมีวายตั้งมาอีกรอบนึงนั่นน่ะอาย
ยังไงอุ้ย
ขออีกตัว
อายอายเพื่อนอา
ได้อยู่ได้อยู่อุ
ไอ้
ย
ย
เอาเรื่อง
ไหลครับผม
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้ซัดสั่นอีกแล้วโอ้โห
ทุเรศทุลังแห่งปีอีกแล้ว
ดู
มันยังมันยังเรียกได้ไหมเกมนี้
ได้
น่าจะใช่นะ
เป็นเกมที่เข้าฟรีในแทบจะเป็นไปไม่ได้
เอ้ยแต่หลังๆนี้รู้สึกเขากลับมาเล่นกันนะ
นาหูนาหู
ใช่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 
นาหูนะ
ช่วงนั้นหรือว่ามันบั๊ก
บาร์อีกแล้วเหรอ
อืม
ไม่น่าไม่น่าใช่มั่ว
ไม่น่าใช่นะผมว่า
มั่วตัวตลอดเลย
<laughs>
เมื่อกี้ซื้ออะไรวะสี่ร้อยห้า
สี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยได้ครับผมมา
มาดิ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 
อุ้ยสองตัว
ถึงไหม
มาดิมาด
ยังไงอ
โอ้ย
ิมาดิมาดิปั๊บโอ
ืม บัฟโอ้โห
้ยทะลึงทะลึง
โอเคโอเค
เออโหเหลือไม้หนึ่ง
ทะลึงเออ บวกสองลบสองนะตอนนี้นะ
โอเคมาตาผมบ้างครับเพื่อนๆครับ
อ่าตอนอามี่ครับอ่ะลองดู bet หกอีกสักรอบหนึ่งเพื่อนครับ เราจะขยับ bet ขึ้นไปด้วยนะทุกทุกสามครั้ง
โอเคตามนั้นได้ครับ
นะอ่า
แล้วมันจะถึงสิบไม้ไหม
ไม่ถึงแต่ยังไงมันก็ต้องแตะก่อนอยู่แล้วอ่ะเออ
เอ้ยสามสามไปสามไปโอ้โห
เอาดิ บวกสองลบสองอยู่นะครับตอนนี้นะโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้เหี้ยวาย
กูแปะนอนแปะนอน
<laughs> คนละเกม
อ๋อ
คนละเกมคนละเกม
เอ้ยสิบมา
มาครับผมโอ้ยวาย
โอ้โห
อุ้ย
สร้างสองแถวเรียบร้อย
โอ้โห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 
เจเต็มกระดานดอกนี้
เรียบร้
เอ้ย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 
อย
อ้าวความสวยตกมาที่กูแล้วทีนี้
เริ่มกลับมาว่ะ
เอ้ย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 
เริ่มกลับมาว่ะ
เอ้ยโอเคนะโอเคอยู่นะรู้สึกว่า bet bet นี้จ่ายนะ
มีผม
bet นี้จ่ายนะ
ใช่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 
bet หกจ่ายนะ
มีผมมีผมยังไม่แตกอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ต่อมา
เดี๋ยวรอดิคิง
ใช่
คิงใจร้อนนะ
<laughs> สามตัวไป
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย ได้ไม่ได้ฮะโอ้โห
อื ม
เหลือหมุนยังไง ปะโท
โอเคผมรอดแล้วครับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยวถ้าไม่แตกแล้วกูโดนด่าแน่เลย
เอ้ยมาว่ะ
เฮ้ยมาอีกว่ะเฮ้ยสวยว่ะ
ได้เคสวยครับ
สวยว่ะสวยว่ะสวยว่ะ
เจ
ไปอีก
สวยว่ะ
ไปอีกฮะได้อีกสองครับ
เจเคโอ้โห
เชื่อมสวยๆ
สวยไม่สั้น
ไม่สั่น อือ
อือ
โอ้ยมา
หือเลดี้
หือ
เพื่อน
เบาชิบหาย
<laughs>
อือหืออันอือหือแม่งสิบแปดบาทอือหือ ปะโถ
ไปเขาดูที่ผลผลรวมใช่ป่ะครับ
โอ้ย
อ่
เฮ้ยโอเคนะโอเคนะโอเคนะ
ความกดดันตกมาที่กูแล้วเพื่อน
อ่าตายคิงตายคิง
เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา
เบทหกจ่ายมาสองเลยนะ
อ่าของผมหลักพันแน่นอนรอบนี้
หมายถึงว่าได้หลักพัน
เสีย
<laughs>
<laughs>
ง่วงนอนเลยเนี่ยมา
อ่า ดูเคดูเคดอกนี้คิวมาอ่าแกนิชาแกนิชาจ๋า
โอ้ย มา อืม
โอ้โหห้าบาทอือหือ
โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อนครับ มันดีใจไหมห้าบาท ปะโถ เท่าไหร่วะโอ้โห
อีกห้าหมุนครับผม
มาเดี๋ยววายเต็มกระดาน
คือ
เดี๋ยววายเต็มกระดานต้องมาแน่นอน
กูยังไม่เจอคูณสิบสองเลยเนี่ย คูณหกคือสุดยอดแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
เท่าที่เล่นมานะ โอ้โหแล้วมันเป็นเกมแห่งปียังไงยังไงวะเนี่ย ทำไมถึงชอบกันจังวะ
เออ
โอ้
ไอคนที่แตกนี่คือมันต้องได้แบบกรอบทองแบบหลายตัวพี่บัง
โอ้สิบ
อุ้ยอุ้ยสิบเต็มกระดาน
น้อย น้อยไปพี่เนี่ยคือถ้ามันไม่มีตัวคูณมันจะ
อือหือ
โอ้โห
ได้ค่อนข้างจะน้อยครับ
อืม
มีกูขาดทุนอยู่คนเดียวอีกแล้ว
เฮ้ยพี่คิงไม่ได้นะสองไม้นะสองไม้นะ
อ่า เบ็ดหกเข้าสองเสียหนึ่ง
ขอ
โอเคนะเบ็ดหก
ขยับ
ครับผม
ตัวนะ
ขยับไปเป็นยี่สิบเลย
ผลประกอบการตอนนี้ของเราก็คือบวกอยู่ร้อยยี่สิบหกบาทเพื่อนครับ
ไปครับ
เลิกเลยฮะ
รอบนี้รอบที่เจ็ดใช่ไหมพี่บัง
ใช่
รอบที่เจ็ดครับผม
ใช่ครับ เราขยับเบ็ดขึ้นไปเรื่อยนะครับ
สิบ
พออยู่พออยู่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
เขาบอกว่าสิบไม้อะไรนะพี่บังครับ
แตกแน่นอน
แต่ถ้าแตกแบบร้อยหนึ่งอันนี้ก็ไม่เอานะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเล่นตั้งนานได้มาร้อยเดียวอย่างนี้ก็ไม่เอานะ
แต่มันก็ไม่ได้โกหกนะ
อ๋อ
เคช่องหนึ่งไม่มา
เฮ้ยมาครับเฮ้ยเราลืมสูตรตามล่าหน้าวัวหรือเปล่าพี่บัง
อันนี้เราตามตามเทคนิค เอฟ ซี เขา
<laughs>
วันนี้มาลองเทสตาม เอฟ ซี เขา
มาอีกห้าหมุนครับ ไปคิวไวว่าไงครับดอกนี้อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ
โอ้ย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 ขอ
เหี้ย
้ย
lady ช่องสาม lady ช่องสามโอ้ยไม่มีว่ะจบแล้ว
เคเคยังได้อยู่ช่องอือหือ เค
เสียดายว่ะเสียดายว่ะ
ไม้นี้
เฮียแม่งเกลือ
ชักทำแม่งทำแม่งว่ะพี่บัง
เกลือเลยเกลือเลย
เฮ้ยสิบมา
เฮ้ยยังได้อยู่สิบ
คูณมาแบบนี้ครับได้อยู่ดอกนี้ว่าไงไปเพื่อนครับ
มันเบาจริงอ่ะมันเบาจริงอ่ะดูดิ
ตัวคูณมันน้อยครับผมยังได้อยู่โอเคมา
เกมนี้ต้องพึ่งบังอย่างเดียวเลยถ้าบังไม่มาก็ไม่จ่ายจริง
โอ้ บาง
แล้วมันแล้วมันรีคูณด้วยนะ
ใช่ครับ
ๆใช่
หยาบคายมาก
โอ้ไม้นี้เราซื้อหนักนี่หว่าเจ็ดร้อยใช่ไหมพี่บัง
ใช่
อือหือ โอ้
แย่ครับไม้นี้เสียไปหนึ่งครับตอนนี้เราบวกเท่าไหร่นะ ไม้มี
ไม่
ไม้นี้เหรอ
ไม้ที่เจ็ด
ไอ้เหี้ยผมลืมว่ะ
ลบบวกสามลบสี่ มีไม้ที่แปดครับ มีไม้ที่แปดแล้วนะของไมอามี่บวกสามลบสี่ ใช่ใช่จำได้บางจำได้ ถือว่ายังใกล้ๆกันอยู่แต่ทุนตอนนี้กูล่อยหลอแล้วเพื่อนครับ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมแก้ให้
ชุดนี้มาเป็นไง
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับผมสิบมา
มือไมอามี่โอ้โห
เอ้ย
เอาว่ะเอาว่ะมือไมอามี่เป็นไง
เฮ้ย
มา
ครับโอ้โหเบาเจี๊ยบ
เดี๋ยวก่อน โอ้ย โอเคผมเบาๆไปก่อนครับสองร้อยสามสิบสี่บาท
เอาดี
เฮ้ย
ขอทองสองสองช่องไป
คิวได้
โอ้
คิวมา
อยู่
ย
ขอทองสองช่องเพื่อน ถึงไม่ถึงครับผม
โอ้ ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ช่องสี่ถึงไหมวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
อีกหกหมุน ผมว่าทำแม่งทำแม่งว่ะพี่บัง
บังว่าไม่น่ารอดว่ะ
เบ็ดสิบไม่น่าจะ ไม่น่าจะมาครับผมเพื่อนครับ
ไม่น่ารอดจริงว่ะ
อือหือ
ไม่เป็นไรครับผมถือว่ามารีวิวให้ดูนะ ก็เสียสละกันคนละหนึ่งพันนะ ไม่เป็นไรแล้วกันเพื่อ เอฟ ซี นะ เขาบอกว่าสูตรนี้นะยังไงก็แตก
เฮ้ยเอ้ย
ใจเย็นก่อน
ใจเย็นเริ่มไหลแล้วยังไงโอ้โห
สิบหมุน กูมองไม่เห็นเลยว่ามันแตกตรงไหนวะเนี่ย
ของผมของผมไม้ไม้นี่ขยับเบ็ดได้ไหม
ไม่ได้ไปเบ็ดนี้ก่อนพี่คิง
เบ็ดนี้มันไม่จ่ายสองรอบแล้วไง
เออไม่เป็นไรก็ได้
ไม้ที่เก้า
ขยับขยับสักนิดได้ไหม
รู้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้รู้ไปได้รู้กันไป
โอ้โถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้รู้กันไป
คิง คิงทะลึ่ง มาขยับบงขยับเบ็ดใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวบังจัดให้
อือหือ โอ้ยดูดิ
เบ็ดสิบไม่จ่ายฮะ
คิวสวย
คิว
โอ้ยเต็ม
ครับ
สวยวายสองตัวยังไงเพื่อน
แผง
ขอสิบเถอะ
โอ้โห
อือหือแล้วมันเป็นอะไรทุกทีที่มีวายสองตัวแล้วไม่จ่ายเพื่อน
โอเคมันไม่จ่ายไง เนี่ยเกมมันกักไงแบบเนี้ย ลายกักเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
คือจังหวะรวบรวบนี่ค่อนข้างจะน่ากลัวนะ
เอ้ยเอ้ยเคโอ้ย
โอ้ยแต่ว่ามันกักไง
มาแล้วของผม
เห็นไหมเห็นป่ะเห็นป่ะ
อืมหือแล้วมันเป็นอะไรทุกทีกับวายสองตัว
จังหวะรวบนี่น่ากลัวนะ
โอ้โห
แต่ไม่จ่าย
มันกักลายกักมาก
ถึงไหม
ไม่มาสัตว์
อืม
โอ้ไม้นี้ได้เต็มที่สามสี่ร้อยนะพี่บัง เบ็ดสิบบาท
ใช่
สามสามหมุนของเราครับ
โอ้โห เก้าหมุนแล้วนะ
อ่ะ
รอบสุดท้ายของดีมันอยู่ที่ไม้สุดท้ายใช่ไหม
เก้าหมุนผลประกอบการเป็นลบ
มันมีแบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนพี่
เฮ้ย ไม่พอไม่พอ
ใจเย็นก่อนพี่บังครับ
ไม่สนแล้วครับ
ใจเย็นก่อน
หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายของเราเพื่อนครับกูไม่กดด้วยกูไม่เร่งมึงอ่ะ เรามารีวิวกันก่อนเลยว่าตอนนี้ก็ กลายเป็นซื้อมาบวกสี่เอ้ย ใช่ไหม
มาเราเสียหมดเลยสามไม้หลังพี่บังเบ็ดสิบบาท
สาม เออ เอาเป็นว่าตอนนี้แย่ครับต้องมาวัดไม้ที่สิบครับเพราะเขาบอกว่าสิบไม้ยังไงก็แตกนี่แหละครับไม้ที่สิบมึงต้องมาแล้วแหละเพื่อน กูหมดตัวแล้ว
ไม่มา ไม่มาไม้นี้ไอ้เหี้ยไม่รู้จะมาไม้ไหนแล้วนะ
หมดตัวแล้วเพื่อนครับ
บัวมา
เอ้ย
เอ้ยทำไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
เล่น
โอ้ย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 
เริ่มมาเริ่มมา โอ้โถ
คือคือมันต้องหวังกรอบทองว่ะเพื่อนๆครับ
อืม
มันถึงจะได้แบบเห็นน้ำเห็นเนื้อนะเวลาแตก
นั่นนั่นไงนั่นไง เอ้ยคิว
โอเคหนึ่งตัวก็ยังดีครับโอเคมาสิบโอ้โหขอเจได้ไหมช่องสามครับผม ขอเจได้ไหมโอเคได้อยู่ครับ
โอ้โถ ไม่มีจังหวะแบบ วายซ้ายขวาแล้วก็แบบเต็มกระดานเลยนะ
เฮ้ย
ขอเหอะโอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเอาว่ะ
เออมีมีลุ้นครับ
เออมา
เอาว่ะ
เฮ้ยได้อยู่
ว่ะเอ้ย
ฟ้าบ
เอ้ย
ปั๊บปั๊บโป๊ะ
เอ้ย โอ
บับเขาให้โอ้ยไม่
โอ้โห
้ยยังมี
เบากริบ
ทำไมมันเบาวะ
ต่อไหม
เบากริบ
คูณสิบสองนะนั่นอือหือ
ไอ้เหี้ยยังได้อีกทีอ่ะ
อ่ะ
ซื้อต้องพันห้าเพื่อนครับ
โอ้
โอ้โห้
เออโอ ย
อีกทีอีกทีพี่บัง
ครับผมจัดให้ฮะอย่าเหลือฮะเท่านี้อย่าเหลืออย่าเหลือเพื่อน
อ่ะ
สุดท้ายของสุดท้ายแล้วนะ มารีวิวให้ดูนะ
เอฟ ซี อาจจะบอกไม่ครบไงบางทีมันจะจ่ายที่ไม้สิบเอ็ด
อ่ะ
ใช่เหรอ
นี่ไม้นี่ไม้สิบเอ็ดแล้วไง
<laughs>
เป็นไงไม้สิบเอ็ดเป็นไง
เฮ้ยมามาได้อยู่
เป็นไง
ได้อยู่เพื่อน
เป็นไงไม้สิบเอ็ดเป็นไงเป็นไง
โอ้ยดอกแรกพันหนึ่ง
โอ้
ไอ้เหี้ยรู้สึกจะเป็น
โอ้โห
โห
ไม้ที่ได้เยอะสุดเลยล่ะ
โอ้โหเยอะสุดแล้วครับแตกมาดอกนี้
เอาวะกูขอทุนคืนกูว่ายังดีอะ
เออใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
จ่ายมาหน่อยดีคิวมาโอ้โห
แม่งพี่บังก็แม่งชอบพามาลองอะไรแบบพี่เลนพี่เลนตลอดนะ
<laughs> เอฟ ซี มันชอบกระซิบบอก
โอ้
เราก็ไม่อยากเสียคนเดียวไงเลยไปชวนมาเต็มเลยวันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูตรนี้ดีว่ะ
โอเค
<laughs> เอ้ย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 
ไหลไปครับ
เอ้ย ปึ๊ดไป
โอ้โห
สี่สิบแปดบาท
อื
เจ้า
ม
ผมว่า
เหี้ยโดนอีกเหมือนเดิมอ่ะว่า
ผมว่าไม่มาแล้วแหละนะ
ถึงพันห้าไหมถ้าถึงอีกซื้ออีกเอาดิ
อือหือ
ไม่ถึงว่ะ
จบครับ
ลดลดลดเอาให้หมดพี่บัง
จบครับจบครับ
เฮ้ยยังไงเราเลือกเราเลือกเลือกได้บ้างเอา
มีเท่าไหร่สิบ
เลือก
สิบ
สอง
อะไรคุณ
สองไหม
สิบสองได้อยู่
สิบสองหรือสิบสี่อะ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้เอาสักสิบสิบ
ขอแบบหมดแม็กหมดแม็ก
สิบสี่ครับ
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้สิบหก
สิบหกได้อยู่นะรู้สึก
ต้อง
สิบแปดไปอะสิบแปดสิบแปด
สิบแปดน่าจะไม่พอ
สิบหกสิบหกก่อน
อ๋อเชื่อผม
ต้องหมดแม็กรอบนี้ขอหมดแม็กเพื่อนครับ
อืม
อ่าเย็ด
อ่าพอดี
พอดีเป๊ะพอดี
แม่เป๊ะเป๊ะ
<laughs> พอดีเป๊ะเพื่อนครับ โอ้โห เอาแบบว่าไม่ต้องเหลือตังค์กลับบ้านกันเลยนะ
ศูนย์บาท
โอ้โห ความหวังอยู่ที่มึงแล้วไม้เนี้ย
ถ้ารอบนี้ไม่มาบังไปด่า เอฟ ซี เลยนะ
ไม่ว่าเขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้เพื่อนโอ้โห
สองช่อง โอ้โห ไอ้นวลมา
โอ้โหพี่บังพี่บังพี่บัง
<laughs>
เรียกไอ้หนวดแล้วเดี๋ยวนี้ เอาใหญ่เลยนะ โอ้โหโอ้โห
หมีดีกว่า
เห็นเห็นเห็นอนาคตแล้วล่ะนะ
สุดยอดเลย
ผมว่าผมว่าผมว่า หมีดีกว่าพี่บังครับ
สุดยอดเลย
พี่บัง
เอ้ยสุดยอดเลย
โอเคไปเพื่อน
เอ้ยเอ้ย
ปั๊บ
โอ้โห
ไหลต่อสิไหลต่อสิโอ้โห
อืมนิ่งกริบ
กูเลยอยากเห็นหน้าคนบอกมึงเหลือเกินพี่บังครับ
พี่บังขอเซ็นเซอร์ไว้ให้นะ
<laughs>
ขอให้เขาอยู่รอดปลอดภัย
มันบอกสิบหมุนมาแน่ นี่ให้สิบสามแล้วนะ
บอกว่าซื้อสิบไม้ยังไงก็แตกพี่บัง ผมรับประกันเลย สุดยอดเลยบ้างครับ
อืม
กูเล่นอีกก็หมดอีก
พอเถอะ พอเถอะพี่บัง
พอเถอะ เก็บเก็บ
ครับ
เก็บไว้
อ่ะก็ขอเป็นว่าสรุปแล้วกันนะครับอ่าว่าวันนี้พี่บังก็มาลองเล่นตาม เอฟ ซี ว่าซื้อสิบไม้ยังไงก็แตกอ่ะสำหรับวันนี้สำหรับสามคนที่พากันมานะ มันไม่แตก
หาเรื่องให้กูแท้
อาจจะเป็นดวงดีของ เอฟ ซี ก็ได้ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแชร์ทริคเทคนิคกันก็ขอบคุณมาณที่นี้แต่วันนี้กูหมดตังค์เพื่อนครับ อ่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาแค่เพียงเท่านี้นะเหลือเสียงให้กูไปปั่นต่อเถอะ
อ่าใครใครมีเทคนิคอะไรดีๆก็สามารถมาคอมเมนต์บอก
โอเคนะ
ๆย้ำ
พวกผมพวกผมได้แล้วกันนะ
อ่
ย้ำว่าเทคนิค
เดี๋ยว
า
ดีนะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวยังไงก็ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวก็จะมาหาเวลามา ทดลองให้เพื่อนๆแชร์เหมือนเป็นการแชร์ให้เพื่อนๆดูกันอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนครับ
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและเช่นเคยนะไม่แนะนำให้เลียนแบบและทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ